สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ก็กลับมาเจอกับครูกุ๊กอีกแล้วนะคะ มาดูซิว่าคลิปนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ ไปกันเลย ดู now เขียนชื่อตัวการ์ตูนที่นักเรียนชอบมากที่สุดคนละหนึ่งตัวค่ะ เขียนชื่อตัวการ์ตูนที่นักเรียนชอบมากที่สุดคนละหนึ่งตัวค่ะ ตัวการ์ตูนที่ครูกุ๊กชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือโดราเอมอนนั่นเองค่ะ มีใครชอบเหมือนครูกุ๊กบ้างคะ ต้องมีแน่ๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ Purpose นะคะ เราจะเรียนเรื่องคำควบกล้ำนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถสะกดคำและบอกความหมายของคำในบริบทต่างๆได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเล่นเกมอะไรเอ่ยกันก่อนนะคะ มีทั้งหมดสองข้อด้วยกันนะคะ ข้อหนึ่ง อะไรเอ่ย บ้านก็ไม่ใช่ ปลูกไว้บนเสาเดียวนะคะ ต่อไปข้อที่สอง อะไรเอ่ย ตัวเป็นไม้ ไส้เป็นดิน หัวเป็นยางนะคะ ลองทายดูซิว่ามันคืออะไร มีเฉลยท้ายคลิปค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนดูคลิปวิดีโอเรื่องคำควบกล้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ อ่า ชั่วโมงนี้นะคะ เป็นชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะ อ่า วันนี้ใครรู้แล้วว่าครูเก๋จะสอนเรื่องอะไร อ่า มีคนรู้แล้วแน่นอน เพราะว่าเห็นชื่อเรื่องข้างหน้าใช่ไหมคะ เรื่องที่ครูเก๋จะสอนวันนี้นะคะ คือเรื่องคำควบกล้ำ บางคนก็จะงงว่า เอ๊ะ คำควบกล้ำเคยเรียนไปแล้ว ใช่ค่ะ คำควบกล้ำนักเรียนเคยเรียนตั้งแต่ปสอง ปสามด้วยค่ะ ปสามก็มี ซึ่งในปสี่นะคะ ก็ยังมีเนื้อหาเรื่องคำควบกล้ำเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะมารู้จักคำควบกล้ำกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าครูเก๋เชื่อว่าอาจจะมีบางคนที่ลืมคำควบกล้ำคืออะไรนะ อ่า บางคนอาจจะสับสนกับอักษรนำนะคะ หรือคำหอนำ เพราะว่ามันมีรูปร่างลักษณะคล้ายกันก็คือมีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันนะคะ บางคนอาจจะยังแยกไม่ออก หรือบางคนอาจจะยังสับสนนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมหรือยังคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมนะคะ ก็มีสมุดภาษาไทยนะคะ หรือถ้ายังไม่มีสมุดภาษาไทยนะคะ ให้ใช้กระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะ คำควบกล้ำหรืออักษรควบนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง คำควบกล้ำแท้ สอง คำควบกล้ำไม่แท้ อ่า เรามารู้จักคำควบกล้ำแท้ก่อนนะคะ คำควบกล้ำแท้ คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ประสมสระเดียวกัน เวลาอ่านนะคะ จะออกเสียงพยัญชนะทั้งสองตัวพร้อมกัน โดยพยัญชนะตัวหน้าจะเป็นกอไก่ ขอไข่ คอควาย ตอเต่า ปอปลา ผอผึ้ง พอพานนะคะ ควบกับรอเรือ ลอลิง และวอแหวนนะคะ เช่นคำว่ากวาง คลองนะคะ พยัญชนะควบค่ะ อย่างที่ครูเก๋พูดไปเมื่อสักครู่นะคะ พยัญชนะควบหรือพยัญชนะตัวที่สองนะคะ จะมีแค่สามตัวเท่านั้นคือ รอเรือ ลอลิง และวอแหวนนะคะ ส่วนพยัญชนะตัวหน้านะคะ จะมีอยู่เจ็ดตัวนะคะ ให้นักเรียนดูตารางนี้นะคะ ให้ดูแถบสีส้มนะคะ ซึ่งจะเป็นพยัญชนะตัวหน้า วันนี้ครูเก๋มีหลักการจำมาให้นักเรียนด้วยนะคะกอไก่แทนไก่ ขอไข่แทนขี่ คอควายแทนควาย ปอปลาแทนไป พอพานแทนพบ ผอผึ้งแทนผี ต่อเต่าแทนตายนะคะ การจำก็คือไก่ขี่ควายไปพบผีตายนะคะ จะเป็นเจ็ดตัวนะคะ พยัญชนะตัวหน้านะคะ เมื่อนำมาควบนะคะกับพยัญชนะควบซึ่งมีสามตัวนะคะรอเรือรอลิงวอแหวนนะคะกอไก่นะคะ ควบรอเรือกอรอ กอไก่ควบลอลิงกอรอกอไก่ควบวอแหวนกอวอ ขอไข่นะคะควบรอเรือขอรอขอไข่ควบลอลิงขอลอขอไข่ควบวอแหวนขอวอ คอควายค่ะควบรอเรือคอรอคอควายควบลอลิงคอลอคอควายควบวอแหวนคอวอ ปอป้าควบรอเรือปอรอ ปอป้าควบลอลิงปอลอ ส่วนปอปาควบวอแหวนไม่มีนะคะ พอพานค่ะมีแค่พอรอแล้วก็พอลอนะคะพอพึ่งนะคะควบตัวเดียวนะคะคือผอลอนะคะผอลอลิงนะคะต่อเต่าค่ะควบตัวเดียวคือตอรอนะคะ ให้นักเรียนนะคะย้อนกลับมาดูคลิปนี้นะคะแล้วจดตารางนี้นะคะลงสมุดด้วยนะคะเพราะว่ามันมีทั้งพยัญชนะตัวหน้าแล้วก็พยัญชนะควบนะคะ แล้วก็บอกด้วยว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ ต่อไปค่ะมาดูตัวอย่างคำควบกล้ำนะคะให้นักเรียนนะคะอ่านออกเสียงไปพร้อมกับครูเก๋เลย กราบ กล้อง กวาด ขรุขระ ขลาด ขว้าง ครับ คลาน ควาย ปราบปราม ปลุก พร้อม พลาด ผลัก ตรวจตรา คำเหล่านี้นะคะเรียกว่าคำควบกล้ำแท้นะคะ นักเรียนนะคะสามารถย้อนกลับมาดูคลิปนะคะแล้วก็จดคำเหล่านี้ลงสมุดพร้อมกับฝึกอ่านได้นะคะ นักเรียนรู้จักคำควบกล้ำแท้ไปแล้วนะคะ ทีนี้มารู้จักคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว เช่นเดียวกับคำควบกล้ำแท้ พยัญชนะตัวหน้านะคะ จะมีจอจาน ซอโซ่ ทอทหาร สอเสือ และสอสลา ส่วนพยัญชนะตัวที่สองนะคะ มีเพียงตัวเดียวเท่านั้น คือรอเรือ เมื่อประสมด้วยสระเดียวกันแล้ว จะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้นนะคะ ไม่ออกเสียงรอเรือหรือพยัญชนะตัวที่สอง จะแตกต่างจากคำควบกล้ำแท้คือคำควบกล้ำแท้จะออกเสียงทั้งสองตัว แต่ควบกล้ำไม่แท้จะออกเสียงแค่ ตัวหน้าเท่านั้นนะคะ ยกเว้นทอรอหรือทอทหารควบรอเรือนะคะ จะออกเสียงเป็นเสียงซอโซ่นะคะ ทอรอออกเสียงซอ ทีนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ จริงนะคะ ออกเฉพาะเสียงจอจานอ่านว่าจริง ไซ ออกเฉพาะเสียงซอโซ่อ่านว่าไซ สร้อย ออกเฉพาะเสียงสอเสืออ่านว่าสร้อย สร้างออกเฉพาะเสียงสอเสืออ่านว่าสร้าง โศกเศร้า ออกเฉพาะเสียง สอสลานะคะ อ่านว่าโศกเศร้า เศรษฐี ออกเฉพาะเสียงสอสลาอ่านว่าเศรษฐี ต่อไป ทอรอค่ะ ทอรอออกเสียงซอโซ่นะคะทรายอ่านว่าทราย ทราบอ่านว่าทราบ สุดโทรมอ่านว่าสุดโทรมนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ คลิปวิดีโอเรื่องคำควบกล้ำ คุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนนะคะ ก็ได้เรียนเรื่องคำควบกล้ำกันมาบ้างแล้วนะคะ แต่เราก็จะมาเรียนเพิ่มเติมค่ะ นักเรียนฟังครูอธิบายเพิ่มเติมเรื่องคำควบกล้ำนะคะ ดูกันเลย อักษรควบกล้ำคือ อักษรควบกล้ำคือ พยัญชนะต้นสองตัวประสมสระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงกล้ำเป็นพยางค์เดียวกัน เสียงวรรณยุกต์ของพยางค์นั้นจะผันเป็นไปตามเสียงพยัญชนะตัวหน้านะคะ อักษรควบกล้ำสังเกตอย่างไรนะคะ โดยอักษรควบกล้ำนะคะ สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ได้แก่ อักษรควบกล้ำแท้นะคะ เป็นอักษรควบที่เกิดจากพยัญชนะสองตัว ที่มีรอ ลอ แล้วก็วอนะคะ ประสมอยู่ด้วย ประสมแล้วอ่านออกเสียงพร้อมกันสองตัว เช่น เปลี่ยนแปลง ครั้น ปรับปรุง ขรุขระ ครอบครัว ตรากตรำ ปรับปรุง พร้อมเพรียง กลมเกลียว กว้างขวาง ขวักไขว่ เคว้งคว้าง พลาดพลั้ง ผลีผลาม ควาย ความ กล้วย เป็นต้นค่ะ อักษรควบไทยแท้นะคะ คืออักษรควบกล้ำแท้ที่ปรากฏ มาแต่เดิมในระบบเสียง ภาษาไทยมี สิบเอ็ด เสียงดังนี้นะคะ มี กร คร ปร พร ตร กล คล ปล พล กว คว ค่ะ วิธีจำนะคะ คือให้เขียนกอไก่ คอควาย ปอปลา พอพาน ตอเต่า จากนั้นนำ รอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวนนะคะ ไปเรียงในแถวแนวตั้งนะคะ สังเกตกอและคอ จะมีสามเสียง ปอและพอจะมีสองเสียง ส่วนตอจะมีแค่หนึ่งเสียงเท่านั้นค่ะ อักษรควบภาษาต่างประเทศนะคะ คืออักษรควบกล้ำแท้ที่ได้รับอิทธิพลจากต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาสันสกฤตเป็นต้นค่ะ ซึ่งมีหกเสียงดังนี้นะคะ บร ปรันดี บรอน บราว ดร ดรีม ดราฟ ฟลก็ฟรุต ฟลูออรีน บลนะคะ ก็มีบลู เบลอ บล็อก ฟรนะคะ ก็มีคำว่าฟรีค่ะ ทรนะคะ ก็ก็จะมีคำว่า แทรกเตอร์ นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ อักษรควบกล้ำไม่แท้ คือพยัญชนะที่มีตัวรอเรือควบอยู่ แต่ออกเสียงเหมือนสระเดี่ยว จะออกเสียงเพียงพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้นนะคะ แบ่งออกเป็นสองลักษณะดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ ออกเสียงพยัญชนะตัวหน้า เช่น จริง ศรัทธา เสริม สร้าง เศร้า เป็นต้นค่ะ ต่อไปค่ะ สอง ออกเสียงพยัญชนะต้น ทั้งสองรูป เป็นพยัญชนะต้นตัวอื่นนะคะ รูป ทร ออกเสียงซอ เช่น ซับ อ่านว่าซับ ทรง อ่านว่าทรง ทราย อ่านว่าทราย ทราบ อ่านว่าทราบ และซุด อ่านว่าซุด เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนทำใบงานที่หนึ่งเรื่องคำควบกล้ำแท้ค่ะ และใบงานที่สองนะคะ เรื่องคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ ใบงานที่หนึ่งนะคะ เรื่องคำควบกล้ำแท้นะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนแยกส่วนประกอบของคำควบกล้ำต่อไปนี้ค่ะ ตัวอย่างใบงานนะคะ ตัวอย่างใบงานของคุณครูก็คือคำว่าแกล้งค่ะ พยัญชนะควบกล้ำก็คือกลอ สระก็คือสระแอ ตัวสะกดก็คืององู และวรรณยุกต์ก็คือวรรณยุกต์โทค่ะ เราไปดูใบงานกันเลยนะคะสำหรับใบงานที่หนึ่งนั้นนะคะ มีทั้งหมดอยู่สิบข้อด้วยกันค่ะ นักเรียนสามารถตกแต่งใบงานได้นะคะมีทั้งหมดอยู่สิบข้อด้วยกันนะคะ นักเรียนอย่าลืมใช้ไม้บรรทัดในการทำตารางด้วยนะคะ เพื่อความเรียบร้อยค่ะ ต่อไปใบงานที่สองนะคะ เรื่องคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ คำชี้แจง เขียนคำอ่านคำควบกล้ำไม่แท้ต่อไปนี้นะคะ ตัวอย่างใบงานของคุณครูก็มีอยู่ทั้งหมดอยู่สองข้อด้วยกันค่ะ มาดูกันเลยนะคะ หนึ่ง ทราบแล้วนะคะ ก็คำอ่านก็คือคำว่าทราบแล้วเช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยที่คุณครูอธิบายไปก่อนหน้านี้ก็คือทรนะคะ ก็จะออกเสียงเป็นซอโซ่นั่นเองค่ะ ข้อสองนะคะ อาการซุดนะคะ ก็คำอ่านก็คืออาการซุดนั่นเองค่ะ เราไปดูใบงานกันเลยนะคะ ใบงานที่สองของคุณครูก็มีอยู่ทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะคะ นักเรียนอย่าลืมใช้ไม้บรรทัดในการ ขีดเส้นด้วยนะคะ เพื่อความเรียบร้อยและความสวยงามนะคะ และอย่าลืมเช็ค คำผิดด้วยนะคะ นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะ เวลาคุณครูให้คะแนนก็จะได้ให้คะแนนง่ายๆค่ะ ใบงานที่สองก็สิบข้อเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ เฉลยเกมอะไรเอ่ยนะคะ หนึ่ง อะไรเอ่ย บ้านก็ไม่ใช่ ปลูกไว้บนเสาเดียวนะคะ เฉลยก็คือศาลพระภูมินั่นเองนะคะ สำหรับข้อสองก็คืออะไรเอ่ย ตัวเป็นไม้ ไส้เป็นดิน หัวเป็นยางนะคะ เฉลยก็คือดินสอนั่นเอง มีใครถูกบ้างเอ่ย อืม ต่อไปนะคะ Reflective Thinking ค่ะ เขียนสามสิ่งที่นักเรียนได้รับจากการเรียนในเรื่องคำควบกล้ำนะคะ อย่าลืมเขียนบอกคุณครูด้วยนะคะ ว่านักเรียนได้รับ อะไรบ้างจากการเรียนในเรื่องนี้นะคะ ค่ะ ตอนท้ายนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆจากครูจิราพรปะวะเคนะคะ ที่นำเสนอสิ่งดีๆให้กับพวกเรานะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนนะคะ ที่เรียนทุกคนตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ได้ไหม ด้วยคำว่าคิดถึง อยากฟังอีกสักครั้งหนึ่ง ให้ใจได้อุ่นใจ อยู่ห่างขนาดนี้ คิดถึงกันบ้างไหม กอดบ่อยๆได้ไหม ถ้าใจเธอเหงาเหมือนกัน